สวัสดีครับ มาดูผลงานวันนี้นะครับ องค์แรกนะครับเป็นหนุมานปีหกหนึ่งนะครับ เป็น รุ่น มหาบารมีนะฮะเขาจะ มาพร้อมกับ คาถาครับมะ นะสีวังพรหมามะอาอุนะครับ ของหลวงพ่อ มาเป็นซองอย่างนี้เลยนะ ออก แบบออกจากวัดตั้งแต่ทีแรกเลยมาแบบนี้เลย ปลุกเสกที่วัดหลวงพ่อกวยนะครับ เป็น เอ่อ เป็นน่าจะเป็นวัดบรมธาตุสร้างนะครับ เป็นชุดเดียวกับแรงครูหกศูนย์นะแต่อันนี้เป็นหกหนึ่ง เลขโค้ดสี่สามเก้าหก ถ้าเป็นชุดแรงครูชุดมหาบารมีนะครับ เขาจะตอกโค้ดนะหมดนะตอกโค้ด run number ทุกองค์นะครับ สภาพสวยเอาเก้าร้อยบาท เอาเก้าร้อยบาทหนุมานนะครับเก้าร้อยบาท หลังยันปีหกสามเอาเจ็ดร้อยบาท มีเพิ่มมาหนึ่งเหรียญนะเพิ่งได้มา สภาพสวยนะครับอันปาก้าหลังยัน ปีหกสามเจ็ดร้อยบาท หนุมานปีหกห้ากระไหลทองพ่นทรายนะครับ ปีนี้นะเอาพันเจ็ดร้อยบาท ได้ข่าวว่า หลังยัน พ่นทรายทะลุไป สามพันห้าร้อย แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ กล่อง คือกล่องรุ่นนี้เป็นอย่างนี้เลยครับถ้าเปิดไปเปิดมาปิ้นมันจะพังนะครับมันก็ เป็นอย่างนี้เลยต้องไป ซ่อมหน่อยนะ พ่นทรายปีหกห้าหนุมานพ่นทรายปีหกห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท พร้อมกล่องนะต้องไปซ่อมหา ไอตัว ตัวเดือยมันนะเปลี่ยนเดือยหน่อย พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อกวยปีห้าสามเนื้อดำนี่หายากจริงนะครับหายาก เอาพันหกร้อยบาทเนื้อดำนะ มีเนื้อดำเนื้อเหลืองเนื้อขาวนะครับเนื้อดำ เนื้อดำไม่ค่อยเจอนะฮะเอาพันหกร้อยบาทสภาพสมบูรณ์นะ สมเด็จปีห้าสาม พ่อกวย เหรียญหนุมานศิษย์มีครูนะครับปีหกห้าคือปีนี้เหรียญละเจ็ดร้อยบาทมีสองเหรียญ นี่จะบอกว่าที่เขานิยมกันเพราะว่าด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเป็นสายฝน ด้านหลังก็เป็นสายฝนนะทำให้ รุ่นนี้ เป็นที่ต้องการนะเพราะทำได้สวยงามนะฮะ อันปาก้าหนุมาน ปีหกห้าปีนี้นะเหรียญละเจ็ดร้อยบาทรวมส่ง มงคลชีวิตปีห้าสี่เป็นเนื้อโลหะผสมหรือเนื้อนวะนะครับ ปลุกเสกหลายพิธีมากนะน่าจะเกินสิบ สิบรอบนะปลุกเสก ปีห้าสี่ ผมเรียกเป็นเนื้อนวะนะครับตาม ใบที่เขาออกมานี่เป็นเนื้อโลหะผสมนะหลายกับหลายเนื้อนะครับแต่ว่าผมเรียกเป็นเนื้อนวะดีกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมกล่องเดิม นานๆเจอทีนะฮะ มงคลชีวิตปีห้าสี่ แหวกม่าน ชุดกรรมการนะครับ โรยพลอย บินบินมุมด้านหลังนะบินมุมด้านหลังหน่อยนึงนะครับดูให้ดีนะ ถ้าไม่บินเนี่ยต้องมีพันเจ็ดพันแปดนะที่ขายไปนะบินเนี่ยแบบบินนิดนึงนะเอาพันหนึ่งนะครับ เอาหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทถ้วนนะครับ ใครพร้อมก็จัดไปเลยนะครับ แหวกม่านปีสามเก้าหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้เป็นเนื้อเขาเรียกว่า ออกไปทางก้นครกนะก้น ก้นครกจะเป็นเนื้อที่ว่ามวลสารเยอะนะครับเนื้อ แร่มวลสารเขาจะอยู่ท้ายๆนะครับ เนื้อเขาจะออกเป็น มีทรายมีแร่เยอะกว่าปกตินะครับจะจะไม่ใช่เนื้อขาวล้วน หูตากระพริบนะองค์นี้ชัดเจนนะครับสวย ตอนนี้เอา สามพัน บาทนะครับ
อ้าวทำไมน้ำมันขึ้นอีกแล้วล่ะ
ด้านหลังปลาย้ำ ปลาตราปั๊มชัดๆเลยนะเอา สามพัน บาท สนใจรายการไหนก็ทักมาตาม ไลน์ ไอ ดี เดิมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ